ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พุทธิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง รวมถึงแนวโน้มฝน สภาพอากาศ และในด้านของลมหนาวจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด ในเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยเป็นฉบับที่หนึ่ง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ จะส่งผลทำให้มีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับบริเวณทะเลอันดามัน จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนอ่าวไทยจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนไว้ด้วย ประกาศ ณ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ในด้านของสาเหตุและปัจจัย ก็ตามที่ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศชี้แจงออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งจะปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในระลอกนี้รวมถึงทะเลจีนใต้ หลังจากในด้านของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอากาศยังไม่หนาวนะครับ แต่จะเกิดในด้านของสภาวะของความแปรปรวนของอากาศเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงซึ่งนะครับมวลอากาศเย็นที่หนักแน่นช้อนกับอากาศที่ร้อนชื้นม้วนตัวกันกลั่นตัวเป็นเมฆถ้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงก็จะเกิดในด้านของลมกระโชกแรงถ้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระแสลมที่พัดมาก็จะมีความรุนแรงด้วยเช่นกันดังนั้นก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วย ดังนั้นนะครับขอให้ระวังกันด้วยในช่วงนี้ซึ่งมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาหลังจากนั้นก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก่อนนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่แรกรวมถึงบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ด้วยเช่นกันจะเริ่มจาก สิบเก้า ตุลาคมจนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หลังจากนั้นในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ยังคงมีพัดเข้ามาปกคลุมบ้างนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นก็จะถอยอีกเรามีลุ้นฝนในช่วงปลายเดือนอีกรอบหนึ่งนะครับขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้ก็ยังคงมีปัจจัยที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซึ่งร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนจากที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนกลางก็จะทำให้บริเวณพื้นที่รวมทั้งประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ทั้งภาคใต้ทางตอนบนและภาคตะวันออกซึ่งมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลางลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้นะครับฝนจะตกหนักบางพื้นที่ทั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้และจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งอีสานทางตอนล่างขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับส่วนคลื่นลมไม่น่าห่วงนะครับคลื่นสูงหนึ่งเมตรบริเวณทะเลอันดามันส่วนอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรยกเว้นบริเวณที่มีฝนนะครับคลื่นจะสูงได้มากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จะหนักจะแรงเพิ่มมากขึ้นอีก ในช่วงที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม ขอให้ติดตามและดูในด้านของฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก สีเหลือง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี และกระบี่ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ บริเวณนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ